ผู้ฟังไปพบกับ อ้ายหมูบอกข่าวครับท่านผู้ฟังท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์พาณิชย์บอกข่าวสวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับเช้านี้มีที่ท่าว่าฝนจะลงเม็ดไหมท่าน
เช้านี้เห็นอากาศเย็นๆนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เดินออกไปนอกบ้านเลยก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีฝนหรือไม่นะครับแต่แต่ก็ดูอากาศเย็นๆนะครับ
ครับเมื่อวาน อ่าเมื่อวานทำท่าอยู่นะครับช่วงบ่าย
ครับผมครับก็
ครับ
วันก่อนก็ดูเปิดตัวชนาธิปแล้วก็ยังคิดว่าเอ๊ะคุณชัยยงไม่ไปเล่น คาวาซากิฟอนตาเล่กับชนาธิปเลยครับ
ปีนี้คงไม่พร้อมครับรอเวลาอีกสามปี
อ๋ออีกสามปีนะครับ
เออ
ครับ
ครับผมเช้านี้มีอะไรเอ่อบอกกล่าวกับเกษตรกรพี่น้องประชาชนเชิญครับ
ครับผมครับก่อนอื่นเหมือนทุกครั้งนะครับเวลาที่แจ้งข่าวในรายการก็จะพยายาม อัปเดตสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ประเทศไทยนะครับเพื่อให้ระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับเป็นประชาชนทั่วไป หกพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม รายเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำ สิบ รายแล้วก็เสียชีวิตก็ สิบแปด รายนะครับก็ยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนก็อย่าประมาทนะครับ หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือและที่สำคัญคือฉีดวัคซีนนะครับสร้างภูมิคุ้มกันหมู่อันนี้ก็ฝากย้ำเตือนทุกครั้งนะครับสำหรับราคาสินค้าเกษตรที่ออกสู่ตลาดช่วงนี้นะครับข้าวเปลือกเจ้านี่น่าจะเป็นใกล้ใกล้จะหมดแล้วนะครับน่าจะ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ออกสู่ตลาดเกี๊ยวสดนะครับ หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกแห้งความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดพันสองร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเกี่ยวสด เจ็ดพัน บาทต่อตันข้าวเปลือกเหนียวแห้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าพัน บาทต่อตันนะครับมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เกี่ยวสด เก้าพัน บาท ต่อตันนะครับ มะลิแห้ง ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตันนะครับมันสำปะหลังช่วงนี้เริ่มออกเข้าสู่ตลาดมากขึ้นนะครับ หัวมันคละนะครับสองบาทถึงสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับถ้าเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรมันสำปะหลังก็อยู่ที่สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ สำหรับในส่วนของผักนะครับตลาดกลางผักสันติสุข สี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ตลาดค้าส่งใกล้เคียงนะครับ มะละกอที่เป็นข่าวนะครับว่าอะไรนะร้อยเก้าสิบ สองร้อยกว่าบาทต่อถุงอันนี้อันนี้ก็ของเพชรบูรณ์เราไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็หนึ่งถุงสิบกิโล มะละกอพันธุ์ดำเนินนะครับที่เหมาะสำหรับเอาไปทำส้มตำอะไรนี่ครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับก็ แล้วก็ขณะเดียวกันทางสำนักงานเองก็ได้เข้าไปตรวจสอบดูร้านอาหารอีสานร้านส้มตำอะไรแต่ก็ไม่มีการปรับขึ้นราคานะครับเพราะฉะนั้นก็ของเพชรบูรณ์เราเรื่องมะละกอปกตินะครับ ผักชี สิบห้าถึงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมผักชีลาวสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับพริกฮอตแดง ห้าสิบห้าถึงหกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียว ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้เท่าที่ดูราคาผักค่อนข้างทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ ถั่วฝักยาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนแปดบาทต่อกิโลกรัม คะน้าแปดบาทต่อกิโลกรัมนะครับ กะหล่ำ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับอ๋อมีลุยปรับราคาขึ้นนะครับลุยสี่บาทต่อกิโลกรัมก็ขึ้นมาจากเมื่อวานอีกห้าสิบสตางค์ต่อกิโลนะครับ มะเขือเปราะ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะนี่ขึ้นมาหนึ่งบาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งหกบาทต่อกิโลกรัมนะครับหอมแดง สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงสดนะครับ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับแตงกวา สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่าย สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายนี้ขึ้นมาห้าบาทต่อกิโลนะครับ สำหรับในส่วนของเรื่องไข่ไก่นะครับ ที่มีการปรับราคาสูงขึ้นนะครับก็ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยทางกรมค้าภายในก็ได้มีการประชุมหารือร่วมกับทาง สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่นะครับซึ่งก็ได้มีข้อตกลงร่วมกัน ราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มนะครับก็ สองบาทเก้าสิบสตางค์ต่อฟองนะครับซึ่งเมื่อมาถึงตลาดถ้าแยกตามเบอร์นะครับ เบอร์ศูนย์ไม่เกินสี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองนะครับ เบอร์หนึ่งไม่เกินสี่บาทต่อฟองเบอร์สองไม่เกินสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อฟองนะครับเบอร์สามไม่เกินสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สี่ไม่เกินสามบาทสามสิบสตางค์ต่อฟองนะครับแล้วก็เบอร์ห้าไม่เกินสามบาทสิบสตางค์ต่อฟองนะครับเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปเดินที่ตลาดเทศบาลสองราคาไข่ไก่ก็ยังไม่เกินราคาตามที่ สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ได้ตกลงกับทางกรมค้าภายในครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดท่านสุพลศรีทับทิมครับ สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ